เด็กดีเด็กเก่งนะครับ รอประเคนเลยนะครับ รอประเคนเลยนะครับ ครับ
อ่าตอนนี้หลวงหลวงตาก็เดินธุดงค์มาถึงทางเข้าวัด
จับน้ำไหมครับครับ
เมืองเก่าแล้วครับ นะฮะ ทางเข้าวัดเมืองเก่านี่ก็เลี้ยวไปสองกิโลก็ฝั่งนู้นก็กลายเป็น อำเภอโนนไทยครับแต่ฝั่งนี้เป็นอำเภอพระทองคำอยู่ เป็นรอยเชื่อมนะข้างหน้าฮะ เมื่อกี้หลวงตาพักเท้าอยู่ที่ ตำบล โนน
ยกรอเลยครับ
โนนเมืองพัฒนาครับเมื่อกี้หลวงตาพักเท้าอยู่ นี่ฮะรถสภ.พระทองคำนี่ฮะ มาอำนวยความสะดวกครับ
ครับครับสาธุครับ ยกรอเลยครับยกรอท่านเลยครับ ยกรอท่านเลยครับ ครับ นั่งตรงเลยครับนั่งตรงเลยครับ ยกรอท่านเลยนะครับ ยกรอท่านเลยครับสาธุครับ ยกน้ำรอท่านเลยครับยกน้ำรอท่านเลยลูก ยกยกเลยครับลูกสาธุครับ ยกน้ำรอท่านเลยครับครับ ครับ ยกน้ำรอท่านเลยครับ เออตัวเล็กลูกจับน้ำลูกจับน้ำ ครับยกรอประเคนเลยครับ ยกน้ำรอประเคนเลยนะครับยกน้ำรอประเคนท่านเลยครับยกน้ำรอประเคนท่านเลยครับ ไม่ทันถวายน้ำ ยกน้ำเลยครับใหญ่ท่านสะดุดนะครับ ยกน้ำรอประเคนใหญ่ท่านสะดุดครับ ยกรอเลยครับ ยกรอเลยครับยกสุยกรอเลยครับ ยกน้ำรอท่านเลยครับ ยกรอท่านเลยครับ
นี่ฮะ ทางเข้าฮะวัดเมืองเก่า นะฮะวัดเมืองเก่า ฝั่งโน้นก็เป็นโนนไทย
น้ำรอเลยครับ
อ่าบนถนนเส้นนี้ก็อยู่เป็นพระทองคำ
ผ้าออกจากมือ เอาโทรศัพท์เลยครับครับ แม่เข้ามาครับแม่ ยกเลยครับ ยกรอประเคนท่านเลยครับ ยกน้ำรอประเคนท่านเลยครับ ยกน้ำรอประเคนท่านเลยครับหนูหนูยกเลยลูกยกไหวไหม ยกน้ำรอประเคนตรงๆเลยลูกตรงๆตรงๆสูงเลยครับตั้งตัวตรงเลยครับ ท่านจะได้ไม่สะดุดครับ จับเลยครับจับน้ำเลยครับจับไปครับ ยกสูงครับยกสูงครับยกประเคนสูงครับสาธุครับ
วันนี้ วันนี้หลวงตาแรงดีเนาะเคาะเสียงดัง
ยกน้ำรอท่านเลยลูกยกน้ำรอท่านเลยลูก
ป๊อกป๊อก
ยกเลยครับ
อ่าเสียงดังมาก ฟังชัดด้วย
แม่ครับสาธุครับ
ลงให้คุณยายเลยนะครับหลวงตาคุณยายเด้อครับผมดอกไม้นำไปบูชาพระนะครับ
ยกขึ้นตัว